Life changes when in love, yeah. I surround my
สองคำสำคัญในวันนี้ที่หลายคนไม่เก็ตนะคะ ว่าด้วยเรื่องค่าเสียหายส่วนแรกนะคะ สุขออนุญาตสรุปเป็นสองคำนะคะ ค่าเสียหายส่วนแรกนะคะ ก็คำแรกเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าค่า excess นะคะ ค่า excess ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกแบบบังคับจ่าย แปลว่าเวลาที่คุณเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ทราบคู่กรณี หรือไม่สามารถแจ้งรายละเอียดให้บริษัททราบได้ถึงรายละเอียดของคู่กรณีเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณนะคะถูกบังคับจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง เหตุการณ์นะคะ ทุกๆเหตุทุกๆ ครั้งนะคะ หนึ่ง เหตุการณ์จะทำให้คุณเนี่ยเสีย หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะว่าอะไรคะเป็นเงื่อนไขแบบบังคับจ่าย และข้อที่สองนะคะก็คือค่า deduct นะคะ ค่า deductible นะคะ เป็นค่าเสียหายส่วนแรกแบบสมัครใจนะคะ ค่าเสียหายส่วนแรกแบบสมัครใจจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะคะ คุณต้องการที่จะให้มันระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัยของคุณค่ะ และคุณจะเสียก็ต่อเมื่อคุณนะคะ ไปเกิดอุบัติเหตุแล้วรถคุณนะคะ เป็นฝ่าย ผิดแล้วก็รถคุณเสียหายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดรถคุณไปเกิดอุบัติเหตุแล้วฝั่งนู้นเสียหายฝั่งเดียวแต่รถเราไม่เสียหายนะคะ ค่า deduct คุณจะไม่เสียนะคะ เพราะว่าค่า deduct เนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเลือกติดอยู่ที่รถเรา แต่ถามว่าเลือกติดที่ฝั่ง ฝั่งที่รับผิดชอบฝั่งตรงข้ามหรือว่ารถคู่กรณีได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้สุจะยกตัวอย่างในส่วนของค่าเสียหายส่วนแรกแบบสมัครใจในกรณีที่คุณต้องการที่จะซื้อประกันภัยแล้วประหยัดเงินนะคะ มันก็คือเราเนี่ยจะเอาไปติดไว้ในฝั่งของการรับผิดชอบในส่วนของรถเรานั่นเองนะคะ หวังมากๆว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์จะทำให้ทุกคนตื่นรู้ จะทำให้ทุกคนเข้าใจนะคะ กับคำว่า excess กับคำว่า deduct นะคะ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็ใช้เมื่อไหร่นะคะ
You ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't let.